นิทานเรื่อง สิงโตกับหนู วันหนึ่งสิงโตกำลังนอนพักอยู่ใต้ร่มไม้ในป่าหนูตัวเล็กๆวิ่งเล่นไปมาโดยไม่ทันระวังมันเผลอวิ่งขึ้นไปบนตัวสิงโตสิงตกใจตื่นและใช้กรงเล็บจับหนูไว้ เจ้ากล้าดีอย่างไรถึงมารบกวนการนอนของข้า สิงโตคำราม หนูตัวน้อยตัวสั่นด้วยความกลัวและร้องขอชีวิต ได้โปรดปล่อยข้าด้วยเถิดท่านสิงโตวันหนึ่งข้าอาจช่วยท่านได้ก็ได้นะ สิงโตหัวเราะลั่น เจ้าตัวเล็กแค่นี้จะช่วยข้าได้อย่างไร แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจปล่อยหนูไป หลายวันต่อมาสิงโตติดอยู่ในกับดักของนายพรานมันพยายามดิ้นรนแต่ยิ่งดิ้นเชือกยิ่งรัดแน่นขึ้นสิงโตร้องคำรามขอความช่วยเหลือหนูตัวเล็กที่อยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงก็รีบวิ่งมาหาและใช้ฟันแทะเชือกจนขาดสิงโตเป็นอิสระและกล่าวขอบคุณหนูด้วยความซาบซึ้ง นิทานเรื่องนี้สอนเด็กๆว่าความเมตตาเป็นสิ่งสำคัญและแม้แต่คนตัวเล็กก็สามารถช่วยเหลือคนที่แข็งแกร่งกว่าได้ในยามจำเป็นค่ะ
นิทานเรื่องมดกับตั๊กแตน ในช่วงฤดูร้อนที่แสนอบอุ่นตั๊กแตนตัวหนึ่งกระโดดเล่นไปมาพร้อมร้องเพลงอย่างมีความสุขมันมองไปเห็นฝูงมดตัวเล็กๆกำลังขมักเขม้นขนอาหารไปเก็บไว้ในรัง พวกเจ้าทำอะไรอยู่หรือ ตั๊กแตนถาม มดตัวหนึ่งตอบว่า พวกเรากำลังเก็บเสบียงไว้สำหรับฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึง ตั๊กแตนหัวเราะ ฤดูหนาวยังอีกนาน ตอนนี้อากาศดีออกมาสนุกกันเถอะ แต่พวกมดไม่ได้ฟังคำชวนของตั๊กแตนพวกมันยังคงทำงานหนักต่อไป เมื่อฤดูหนาวมาถึงหิมะปกคลุมไปทั่วตั๊กแตนไม่สามารถหาอาหารได้เลยมันหนาวและหิวโหยจึงไปขออาหารจากพวกมด ข้าหิวเหลือเกิน พวกเจ้ามีอาหารแบ่งให้ข้าบ้างไหม ตั๊กแตนถามเสียงสั่น มดตอบว่า เจ้าทำอะไรอยู่ตอนที่เราทำงานเก็บอาหารล่ะ ตั๊กแตนยิ้มแห้งๆ ข้าร้องเพลงและเต้นรำ มดส่ายหัว ถ้าเช่นนั้น เจ้าก็ควรไปเต้นรำต่อไปเถอะ แล้วพวกมดก็ปิดประตูรังทิ้งให้ตั๊กแตนเผชิญกับความหนาวและความหิว นิทานเรื่องนี้สอนเด็กๆว่าเราควรขยันทำงานและเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับอนาคตอย่ามัวแต่เล่นจนลืมวางแผนเพราะเมื่อถึงเวลาลำบากเราอาจไม่มีใครช่วยเหลือได้ค่ะ นิทานเรื่องหมีแพนด้ากับผีเสื้อ ในป่าใหญ่มีหมีแพนด้าตัวหนึ่งที่ชอบนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ทุกวันมันมักจะมองดูผีเสื้อบินไปมาอย่างสนุกสนานวันหนึ่งผีเสื้อสีสันสดใสบินผ่านมาใกล้หมีแพนด้าหมีแพนด้าเห็นก็รีบพูดขึ้นว่าฉันอยากบินได้เหมือนเธอจังเลยแต่ฉันเป็นหมีแพนด้าฉันไม่สามารถบินได้เลย ผีเสื้อตอบว่าการบินอาจจะเป็นสิ่งที่สนุกแต่แต่ละคนก็มีสิ่งที่พิเศษในตัวเองอย่าทำให้ตัวเองรู้สึกเศร้าจากสิ่งที่เราไม่มี หมีแพนด้าคิดอยู่พักหนึ่งแล้วถามว่าแล้วฉันควรทำอะไรให้รู้สึกดีบ้างล่ะ ผีเสื้อตอบว่าเธอสามารถทำสิ่งที่เธอทำได้ดี ช่นการนั่งอยู่ในที่สงบและสนุกกับธรรมชาติรอบตัวเธอไม่จำเป็นต้องบินเหมือนผมเพราะเธอมีความพิเศษในตัวเองอยู่แล้ว หมีแพนด้ารู้สึกดีขึ้นและเริ่มมองโลกในแง่ดีมันเริ่มสนุกกับการนั่งอยู่ในป่าและฟังเสียงใบไม้กระทบกันและรู้สึกขอบคุณที่มันเป็นหมีแพนด้าเพราะมันสามารถเพลิดเพลินกับสิ่งที่มันทำได้ นิทานเรื่องนี้สอนเด็กๆว่าทุกคนมีความพิเศษในตัวเองและไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นสิ่งที่สำคัญคือการรักในสิ่งที่ตัวเองทำได้ดีและทำให้ดีที่สุดค่ะ นิทานเรื่องหมาจิ้งจอกกับอีกา วันหนึ่งอีกาตัวหนึ่งคาบชีสก้อนใหญ่มานั่งอยู่บนกิ่งไม้สูง มันภูมิใจมากกับชีสที่ได้มาและเตรียมจะกินอย่างสบายใจ หมาจิ้งจอกที่เดินผ่านมาเห็นเข้าก็นึกอยากได้ชีสนั้นมันจึงคิดอุบายขึ้นมาและพูดกับอีกาว่า โอ้ท่านอีกาผู้สง่างาม ข้าเคยได้ยินมาว่าเสียงของท่านไพเราะมาก หากท่านร้องเพลงให้ข้าฟังข้าคงเป็นเกียรติยิ่งนัก อีกาได้ยินดังนั้นก็ลืมตัวด้วยความภาคภูมิใจมันอ้าปากร้อง กากา แต่ทันทีที่มันอ้าปากชีสก็ร่วงลงมาจากจะงอยปาก หมาจิ้งจอกรีบคว้าชีสไปแล้วพูดว่า ขอบคุณสำหรับของขวัญนะท่านอีกา จงจำไว้ว่าอย่าให้คำชมทำให้เจ้าหลงกล นิทานเรื่องนี้สอนเด็กๆว่าเราไม่ควรหลงเชื่อคำเยินยอของผู้อื่นโดยไม่ไตร่ตรองให้ดีเพราะบางครั้งคนที่ชมเราอาจมีเจตนาแอบแฝงค่ะ นิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า การครั้งหนึ่งมีกระต่ายตัวหนึ่งที่ชอบโอ้อวดตัวเองอยู่เสมอว่าเป็นสัตว์ที่วิ่งเร็วที่สุดในป่าวันหนึ่งกระต่ายเจอกับเต่าที่เดินช้าๆและยิ้มให้กับกระต่ายกระต่ายเห็นก็เลยพูดขึ้นว่าเธอคงไม่สามารถวิ่งแข่งกับฉันได้หรอกเพราะฉันวิ่งเร็วมาก เต่าตอบว่าทำไมไม่ลองแข่งกันล่ะกระต่ายคิดว่าเต่าคงไม่มีทางชนะเขาได้จึงตกลงแข่งขันทันที เมื่อการแข่งขันเริ่มต้นกระต่ายวิ่งไปเร็วมากจนแทบไม่เห็นเต่ากระต่ายคิดว่าตัวเองยังมีเวลาเหลือเยอะจึงนั่งพักและหลับไปโดยไม่รู้ตัว ในขณะที่กระต่ายหลับอยู่นั้นเต่าก็ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆจนถึงเส้นชัยในที่สุดเต่าก็เข้าเส้นชัยก่อนกระต่ายที่ตื่นขึ้นมาหลังจากหลับไปนาน กระต่ายรู้สึกตกใจและเสียใจที่ประมาทโดยเรียนรู้ว่าการเร่งรีบและการโอ้อวดอาจทำให้เราเสียโอกาสได้ ส่วนเต่าก็ได้แสดงให้เห็นว่าความพยายามและความอดทนสำคัญกว่าการมีความเร็วหรือความสามารถที่เกินไป นิทานเรื่องนี้สอนเด็กๆว่าความพยายามและความอดทนสำคัญกว่าการโอ้อวดหรือความเร็วความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับการทำเร็วที่สุดแต่ขึ้นอยู่กับการไม่ยอมแพ้และมุ่งมั่นทำให้ถึงเป้าหมายแม้จะใช้เวลานานกว่าก็ตามค่ะ